กิจกรรมที่มีความโดดเด่นในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่ 1. อำเภอ 1 ผลงานโดดเด่น สวนเศรษฐกิจพอเพียง นายนิคม โลหกุลสพกเครือข่าย ตั้งอยู่ที่บ้านเก่าโก หมู่ที่ 5 ตำบลลาดควาย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สวนเศรษฐกิจพอเพียง นายนิคมโลหะกุล ทำการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยเริ่มจากการจัดการดินและน้ำให้เพียงพอ ปลูกพืช ไม้ยืนต้น เลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดี ปลูกป่าไว้ใช้เป็นพลังงาน อนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อสร้างความหลากหลาย ทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร เกษตรกรสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ มีกิน มีใช้ในพื้นที่ของตัวเอง ปรับปรุงดินโดยใช้เศษวัสดุทางการเกษตร ปุ๋ยคอก และจุลินทรีย์ เน้นการปลูกพืชแบบปลอดสาร ผลผลิตในสวนมีพืชผักหลากหลายที่ใช้บริโภคในครัวเรือน และสามารถขายในชุมชนได้ตลอดทั้งปี เทคโนโลยีเด่นในสวนเศรษฐกิจพอเพียง นายนิคมโลหะกุลได้แก่ 1. การเพาะเห็ดฟางจากกากมันสำปะหลัง 2. การเพาะขยายพันธุ์กบ 3. การเพาะขยายพันธุ์ปลา ได้แก่ ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน 4. การเพาะขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการหลากหลาย เช่น การปักชำ ติดตา ตอนกิ่งเสียบยอด 5. การปลูกผักไฮโดรโปนิก สวนเศรษฐกิจพอเพียง นายนิคม โลหะกุล เป็นแปลงต้นแบบในการไถกลบตอซัง ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตร การทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ การผลิตน้ำหมักชีวภาพมาใช้ในแปลงผัก นาข้าวและพืชอื่น ๆ เป็นสถานที่ศึกษาดูงาน แบบครบวงจรในระบบเกษตรผสมผสานและเกษตรอินทรีย์ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน